สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เนี่ยขออวดความดีใจของตัวเองนิดนึงนะคะ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อพี่อ้วนนะคะ ส่งของมาให้แม่ข้าวหอมนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยพี่อ้วนได้กรุณาส่งอาหารนะคะ อย่างดีเชียวล่ะค่ะ เป็น เอ่อ รอยัลคานินนะคะ สำหรับเลี้ยงในบ้านนะคะ หนึ่งถุง แล้วก็ทรายเต้าหู้ถุงใหญ่ๆ กระสอบใหญ่ๆ สี่สิบ ลิตรนะคะ สองกระสอบ โอ้ยฝนตกค่ะ เด็กๆในบ้านกลัวกันมากเลยค่ะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้พี่อ้วนก็ส่งมาให้อีก ซึ่งแม่ข้าวหอมยังไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ แต่แม่ข้าวหอมไม่สามารถที่จะเอ่อซูมเข้าไปดูที่อยู่ใกล้ๆได้นะคะ เพราะตอนนี้มันมีมิจฉาชีพที่จะต้องเอาเบอร์โทรที่อยู่ แล้วก็เอาไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย แม่ข้าวหอมก็เลยเอ่อถ่ายไกลๆให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันนะคะ แล้วก็พร้อมกับเด็กๆที่มาแอบดูว่ามีอะไรบ้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าพี่อ้วนได้ส่งอะไรมาให้เด็กๆบ้าน Cat Hero นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน แม่หอมยังไม่ได้เปิดดูนะคะ เพียงแต่ใช้คัตเตอร์กรีดเฉยๆ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะครั้งที่แล้วส่งมาเนี่ย คือแม่แม่ข้าวหอมบอกตรงนะคะ แม่ข้าวหอมไม่มีปัญญาซื้อให้ลูกใช้แน่ๆ ทรายเต้าหู้อย่างดีเลยนะคะ อย่างดีอย่างแบบดีจริงๆนะคะ แล้วก็ข้าวเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ว้าว เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวให้หนีแม่ก่อนสิลูก หนีแม่ก่อนเร็ว อันนี้รู้แล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนรู้แล้วนะ คนเลี้ยงแมวต้องรู้เหมือนเรา ลุกก่อนลูก ให้แม่ตื่นเต้น เอ้ย กระบะทรายค่ะ เห็นไหม ทุกคนเห็นแล้วเนาะ กระบะทรายอันเบอร์เริ่มเทิมเลย นะคะ โอ้ยดีใจจังเลย เดี๋ยวแกะให้เด็กๆก่อน อ่ะ ดีใจจังเลย มีกระบะสวยๆกับเขา แม่มีแต่กล่องที่กล่องใส่ของเป็นพลาสติกอะค่ะ ทำเป็นกระบะทรายให้ลูกแล้วก็ถาด โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ อันที่สอง อันที่สอง โอ้ยเด็กๆลูก โอ้ย โอ้ยตายแล้วชื่นใจจังเลย แม่ดีใจค่ะ หัวใจตอนนี้คือตื่นเต้น แกะของเหมือนได้ของของตัวเองเลยอะ โอ้ยดูสิ โอ้ นี่ค่ะ พี่อ้วนส่งมาให้ กราบขอบพระคุณพี่อ้วนมากมายเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เด็กๆร้าน Cat Hero นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อ้วนมากๆเลย แม่ดีใจจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งความดีใจแล้วก็ความแช่มชื่นใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ